อร่อยจนหยุดไม่ได้นะ <laughs> มื้อนี้ยายแจ๋วพาพี่น้องมากินตำแตงอีกแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับยายแจ๋วคนเก่ามานั่งเข้าเมากินข้าวให้พี่น้องชมอยู่นี่อีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ยายแจ๋วสิพาพี่น้องมากินตำบักแตงอีกแล้วพี่น้อง มากินตำแตงพี่น้องตำแตงกับฮอทดอกกับแคบหมูพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตำแตงครบเครื่องเด้อพี่น้อง มีทั้งปลาแดกทั้งกะปิ แซ่บแบบครบเครื่องเลย แซ่บค่ะพี่น้อง แคบหมูเพิ่นคือกรอบดีแท้ เปิดถุงไว้แต่โดนๆเด้อพี่น้องยังกรอบๆอยู่ กินจนว่าสิหมดล่ะ นี่แหละพี่น้องผักแนวยายแจ๋วปลูกเองได้ ซื้อต้นมันมา มันมีฮากอยู่ก็เลยเอาไปปลูก ขึ้นงามงาม แนวปลูกเองได้มีอันนี้ล่ะ กับผักขี้เต่าพี่น้อง ผักขี้เต่าสะระแหน่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กินตำแตงแบบครบเครื่อง แคบหมูกรอบๆ หอมกลิ่นกะปิ ทั้งปลาแดกทั้งกะปิ แซ่บคักพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง ปุ่มผักใหญ่ๆ กันพี่น้อง แซ่บคัก ฮอทดอกเพิ่นก็แซ่บ ทั้งอยากใส่มือ ทั้งอยากใส่ช้อน อร่อยจนหยุดไม่ได้นะ แคบหมูเพิ่นดีอีหลี เปิดไว้ตั้งโดนยังแซ่บอยู่ ยายแจ๋วมักกินผักพี่น้องเอ้ย ผักหยังก็ได้ ขอให้เป็นผัก กินได้หมด
หมดแล้วพี่น้อง ซดน้ำก่อน เสียดายน้ำปลาแดก น้ำกะปิ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บยายแจ๋ว เฮ็ดหยังขึ้นก็แซ่บ
ค่ะ มื้อนี้ยายแจ๋วก็อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่นี่ สอกินเกลี้ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ยายแจ๋วก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ